It's coming up, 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 it's coming up. It's there. It's there.
อ่ะสวัสดีค่ะพี่กะพี
สวัสดีค่ะพี่อา
คือทำไมวันนี้ฉากใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแล้วอ่ะ
แน่นอนคงความเป็น Angkriz นิดนึงด้วยกันเอาตู้โทรศัพท์แบบ Angkriz เข้ามาเลย
นี่คือตู้โทรศัพท์และนี่คือ
ตู้ไปรษณีย์ไทย
ที่เรามีไว้เพราะว่ามีคนหลาย
<laughs> อืม
ๆ คนส่งจดหมายมาหาเราทางบ้าน บอกว่าเออจริงบอกว่าเฮ้ยทำไมมี
จริงเหรอ โมแล้วล่ะทางเนี้ย
ไม่ดีแล้ว
<laughs> ส่งมาในตู้นี้ได้นี่โมเออ
เฮ้ยสมัย คือคนรู้ที่อยู่เราเนี่ยเก่งพูดเลยแต่เราก็ได้รับจดหมายมาด้วย
เออ
มีคนบอกว่าทำไมทำแต่
เออเออ
IELTS ไม่ทำ TOEIC บ้างล่ะ บอกเลยว่านี่ไงถึงเวลาของมันแล้วจ้า TOEIC มาแล้วหลายคนเริ่มสงสัยว่าตกลงอี
เออ ใช่
TOEIC เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรพี่เคพีตกลงอ่ะ
TOEIC คือข้อสอบภาษา Angkriz นั่นเองเนาะวัดระดับการสื่อสารนั่นเองว่าสามารถสื่อสารภาษา Angkriz ได้มากน้อยขนาดไหนเนาะ
คือมีพูดมีฟังมีอ่านมีเขียนครบงี้
ผิดค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะมีแค่ฟังกับมีแค่อ่านเท่านั้นเนาะอืมใช่ฟังกับอ่านสองทักษะอืม
อ๋ อฟังกับอ่านเนาะ ถามถ้าเกิดว่าถามแค่เนี้ยเอาจริงง่ายๆสั้นๆ
อืม
เอาไปใช้ทำอะไรอ่ะ
ได้ เอาไปใช้ในการสมัครงานนั่นเองบริษัทใหญ่ๆต่างๆใช่
อ๋อสมัครงานเลยเหรอ เขาจะดูคะแนน TOEIC เรา แล้วเขาก็จะแบบให้งานหรือไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมีคุณสมบัติเรื่องของการสื่อสารทางภาษา Angkriz หรือเปล่านั่นเองอืม
อ๋ออย่างเช่นสายการบินใช้เปล่า
สายการบินใช้ค่ะ
โรงแรมใช้เปล่า
โรงแรมใช้ค่ะ
โรงพยาบาลใช้เปล่า
แล้วแต่โรงแรมด้วยนะโรงพยาบาลเนาะ
เออ
ทำไมต้องโรงพยาบาลด้วยอ่ะ
ก็อยากรู้ว่าโรงพยาบาลใช้เปล่าบางทีเขามีแขกต่างประเทศ
บางที่ถ้ามีแขกต่างประเทศเยอะๆใช้เหมือนกันนะเออ
ข้าราชการใช้ปะ
ข้าราชการยังไม่รู้จริงๆอ่ะว่ายังไงเออ
แต่มีข่าวมาว่าบางที่อาจจะเริ่มใช้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นสอบไว้ก่อนจะเป็นประโยชน์มากเลยแล้วว่า
เออนะ ใช่ถูกต้อง
เนาะ เดี๋ยวเราขอแนะนำ part แรกก่อนดีกว่าเลยพี่เคพีเนาะ
อืม
part แรกเนี่ย
ได้
listening คือมันจะมีทั้งหมด 100 ข้อ คะแนนเต็มของฝั่งนี้คือ 495 คะแนน
อืม
ถามว่าทำไมถึงไม่เต็ม 500 อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเออ
โอเคนะโอเคไม่รู้เหมือนกันแล้วนั่นคือสาเหตุที่เราไม่รู้เลยเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้100ข้อ
เออ
495 คะแนน แบ่งออกเป็น
อืม
4 part ค่ะลูกเนาะ 4 part เล็กๆเลย part แรกคือ photograph หรือรูปภาพ
อืม
จะมีรูปภาพมาให้ 10 ข้อ ให้เราเลือก choice ที่อธิบายรูปภาพได้ดีที่สุด
อ่าฮะ
ส่วนที่ 2 เราเรียกมันว่า question กับ response question คือคำถาม
อืม
ส่วน response คือ
อืม คำตอบค่ะ
เนาะจะมีการให้ฟังคำถามคำตอบสั้นๆ และเลือกคำตอบที่ตอบได้ใจความมากที่สุดนั่นเองเนาะ
ใช่
part นี้มันจะยากตรงไหนอะ
ตรงที่ท้ายสุดคำถามหนูก็จะไม่เห็นคำตอบหนูก็จะไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยอืม
เฮ้ยยากไปปะ
ต้องฟังเอาอย่างเดียวเนาะแต่ตรงเนี้ยเขาคือเขาต่อให้เรามีแค่
เออ
A B C เท่านั้นอืม
คือเพราะฉะนั้นถ้าจะมั่วข้อไหน ห้ามมั่วข้อที่เป็นข้อ D dog แล้วกัน
ใช่
ข้อ 11 จนถึง 40 เนาะตรงนี้หลังจากนั้นอีก
อืม
30 ข้อจะเป็นส่วนที่เรียกว่า conversation conversation ตรงนี้แน่นอนเป็นบทพูดของคน
ใช่
2 คน
อือฮึ
เหมือนมี A กับ B พูดกันอย่างนี้แค่พี่สวัสดีจ้า
เออ สวัสดีจ้าอาอา
แต่มันจะยาวกว่านี้นิดนึงแล้วเป็นภาษา Angkriz เนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณ
เออ
4-6 บรรทัด แล้วแต่ความยากง่าย
อืม คือพูดสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้
พูดสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
บทสนทนาหนึ่งตอบ 3 คำถาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องฟังทั้งหมด 10 บทสนทนา เป็นคำถามทั้งหมด
รวมเป็น
30 ข้อ
30 ข้อ
และ 30 ข้อสุดท้ายตั้งแต่ข้อ 71 จนถึง 100 จะเป็นอีกส่วนที่เรียกว่า talk นั่นเอง talk เอาจริง
เลยคนบอกว่าเฮ้ย talk อ้าวไหนบอกว่าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการพูดไงทำไมมี talk อ่ะอย่างเงี้ย
talk เนี่ยแปลง่ายๆคือบทพูดหรือบทความยาวๆที่คนคนเดียวอ่าน
อืม
ตรงนี้จะมีแค่คนหนึ่งคนอ่านเนาะตัวอย่างอย่างเช่น พยากรณ์อากาศ
อ่าฮะ
ประกาศตามสนามบินบ้างอะประกาศตามสถานีรถไฟ
อ่าฮะเป็นพวก announcement ต่างๆ หรือ weather forecast ก็ได้
ใช่
หรือเป็นพวก advertisement ก็ได้
สำเนียงดีเนาะ
<laughs> นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยค่ะเนาะ
เออทำไมต้องอวยกันด้วยอ่ะ
ตรงนี้ นะตรงนี้จะต้องฟังทั้งหมด 10 บทพูดเหมือนกัน และตอบทั้งหมด
เออ
30 คำถามนั่นเองเนาะรวมกันทั้งหมดเป็น 100 ข้อ คะแนนทั้งหมด
อืม
495 คะแนน
ใช่ถูกต้อง
คือบางคนบอกว่าฟังอะหนูไม่ค่อยมีปัญหา
เออ
หนูไม่มีปัญหาอี part ถัดไปเนี่ยแหละพี่เคพี
ซึ่งคือ part reading นั่นเองเนาะหรือว่า part การอ่านนั่นเอง
อืม
ตรงนี้เราบอกไปแล้วว่ามี 100 ข้อ 495 คะแนน
อืม
แต่เขาแบ่งเป็น part ย่อยๆอย่างนี้เธอ part ที่เรียกว่า part ที่
อ๋อ
5 ก็คือ incomplete sentence นั่นเอง มีประโยคมาให้ แน่นอนโจทย์มีประโยคมาให้ และมีการเว้นแหว่งไว้ 1 ช่องว่าง เออ
อันนี้คือยากนะ
เออ แล้วก็มี A B C D ให้หนูเลือกนั่นเอง
อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นเลือกคำตอบที่มันถูกต้องตามหลักไวยากรณ์และถูกต้องตามความหมายของมันนั่นเอง
อืม คือต้องรู้ grammar
เนาะ grammar เนี่ยสำคัญเลย part นี้ อีก part หนึ่งที่ grammar สำคัญคือ part ไหนรู้ไหมอา
ไม่รู้อะ
part ถัดมาคือ part ที่ 6 นั่นเองเนาะหรือว่า text completion นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยพูดเลยว่าความยากยากขึ้นกว่าข้อตะกี้ เพราะตะกี้เนี้ย part ตะกี้เขาบอกว่าเฮ้ยมีประโยคมาให้เราเว้นไปหนึ่งช่อง ตรงนี้มาทั้งเทคเลยเธอ
อืม ยาวประมาณนี้
เออ ยาวเชียวละเนาะแล้วก็ให้ตอบคำถาม 3 ข้อ ตรงนี้มีทั้งหมด 12 ข้อด้วยกันเนาะ 12 ข้อ
อ๋อ รวมกันสอง part นี่คือ test grammar
ใช่ test grammar นะ
มีทั้งหมดกี่ข้ออะ
รวมกันทั้ง 2 part คือ 52 ข้อ part 5 40 part 6 12 รวมกัน
คือถ้าพี่คะพี่คะหนูไม่เก่ง
อืม
grammar ค่ะ หนูเรียนมาแล้วหนูจำไม่ได้หนูทำไงอะคะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ต้องทบทวนหน่อยนะทบทวนกันหน่อยนิดนึงแล้วหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่า
โอเคเออ เออ
เฮ้ย grammar นึกไม่ออกจริงว่าจะทำยังไง ลองมาดู part ถัดไปดีกว่า ว่าจะทำยังไงกันดีเนาะ part ถัดไปคือ
อืม
part ที่เป็น reading comprehension นั่นเอง หรือความเข้าใจในการอ่านนั่นเองเนาะ
ให้อ่านบทความอย่างนี้
แน่นอนมีบทความให้อ่านอาจจะเป็นคำถาม 3 ข้อถึง 5 ข้อ ซึ่งแน่นอนไอ้พวก 5 ข้อเนี่ยจะเป็น part หลังๆแล้วคือข้อ 180 ถึง
อ๋อ
200 นั่นเองเนาะตรงนี้แน่นอนมีบทความถึง 2 บทด้วยกัน เออ
คือบางคนบอกว่าไม่เคยเจอมาก่อนตกลงมีบทความสองบทประกอบกันงี้ด้วยเหรอ
เออประกบกันเลยจ้า แล้วมีคำถาม 5 ข้อให้ตอบ
งั้น 20 ข้อสุดท้ายก็ต้องใช้เวลาเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยล่ะ
part นี้ที่เป็น reading รวมกันมีกี่ข้ออะตกลง
รวมกันท้ายสุดมีทั้งหมด 48 ข้อคณิตศาสตร์ไม่ค่อยเก่ง
<laughs>
48 ข้อกับ 48 ข้อข้อที่เหลือนั่นเอง
อ๋อ งั้นไอ้ grammar 52 reading อีก 48 รวมกันเป็น 100 ข้อ
100 ข้อ 495 คะแนนค่ะ
แล้วนั่นคือที่มาของคะแนน TOEIC 990 คะแนนนั่นเองเนาะ
ถูกต้อง
listening 995 reading ที่รวมทั้งฝั่งการอ่านแล้วก็
อืม
grammar ไปด้วยอีก 495 รวมกันเป็น 990
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นต่อไปห้ามถามเราอย่างนี้ พี่จะทำไงให้คะแนนได้ 1,000
เออคะแนนหนึ่งไม่เต็มสักทีอะไร990ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะเพราะมันเต็มที่ 990
เอออันนั้นคือเต็มอยู่แล้วเนาะคะแนนเต็ม 990 ส่วนใหญ่คะแนนที่น่าจะเอาไปใช้สมัครงานได้ส่วนใหญ่คือ
อืม
550 ขึ้นไป
เออ
บางที่ที่ต้องการคนที่รู้ภาษาอังกฤษเก่งขึ้นก็อาจจะเป็น 6 5 700 800 ว่าไปเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปถัดๆไป
650 ว่าไปอืม แล้วแต่ตำแหน่งงานดีกว่าเอางี้อืม
เอางี้ดีกว่าคลิปถัดๆไปเนี่ยเราจะมีมาแนะนำกันให้วิธีการทำขอให้ติดตามชมใช่ไหมพี่เคพี
เออใช่ถูกต้อง แน่นอน
และถ้ามีคำถามสงสัยอะไรส่งจดหมายมาหาพวกเราได้ อันนี้เรื่องจริงปะ
หรือจะส่งอีเมลแล้วกันเออเออนะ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 โอเคเจอกันค่ะ
เออส่งอีเมลแล้วกันเนาะโอเค สวัสดีค่ะ
It's there. It's coming up, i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 t's coming up. It's there.